สวัสดีนะคะทุกคน อ่า ตอนนี้หน้าหนาวจริงๆสักทีนะ ต้องมาตากแดด อันนี้คือหนาวจริงเลย แล้วก็เลยตากแดด <laughs> นี่มานั่งตากแดดนะคะเนี่ย เขาเรียกว่ามาอาบแดดก่อน อาบแดดท่ามกลางเสียงนก อันนี้คืออาบแดดของจริงนะ แดดร้อนนะเนี่ย จริงๆต้องใส่เสื้อสีขาวแล้วก็มาตากแดด ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกมาไลฟ์ ก็จะบอกงี้นะทุกคนว่า จริงๆแล้วอ่ะ เมื่อคืนอ่ะได้นอนดึกเพราะว่านั่งเคลียร์บัญชีนะ ในการตากแดด เราก็สามารถจะตากแดดได้แบบทั้งแดดแรง แดดอ่อน แดด จ้าๆ ถ้า ถ้าเรารู้เรื่องแสงแดดนะ ถ้า ถ้าถามว่าแสงแดดคืออะไร แสงแดดเนี่ยเป็นเหมือน เป็นเหมือนนาฬิกาปลุกอะ <laughs> เออ ถ้าเราเข้าใจนะ แสงแดดอะเป็นเหมือนนาฬิกาปลุก และแสงแดดอะ อันนี้คือหน้าหนาวจริงๆแล้วทุกคน เมื่อคืนจันทบุรีแบบฝนตก ฝนตก ฝนตกมา สองสาม วันแล้ว แต่วันนี้มีแดด แล้วเนก็ตื่นสาย <laughs> วันนี้เป็นวันที่ตื่นสาย ปกติเนจะตื่นหกโมง แต่เมื่อคืนนอนตีหนึ่งตีสอง เพราะว่า นั่งทำบัญชีทำอะไรเงี้ยเนาะ ทีเนี้ยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าแสงแดดเนี่ยเป็นเหมือนกับนาฬิกาปลุก แล้วก็ผู้ช่วย ร่างกายของคนเราอ่ะจะเป็นแบบ ประกอบมาจาก แสงสีเสียงธาตุพลังงานทั้งสิ้นเลยเนาะ ถ้าเรา ไม่อิงพวกนี้ค่ะ ไม่ ไม่อิงพวกนี้ ไม่อาศัย พลังงานเหล่านี้ บางทีเราก็จะเขาเรียกว่ามีอาการเบิร์นเอาท์ มีอาการ error เนาะ มีอาการเสีย เสีย เขาเรียกว่าเสียอิเล็กตรอน ถ้าพูดเป็นภาษาวิทยาศาสตร์เนาะ มันจะเกิดการ ผิดรูปอะ ผิดรูปร่าง แต่ถ้าภาษาที่เราเข้าใจก็คือเสียสมดุลเนาะ พอเสียสมดุลเราอายุเยอะไปอะ ทุกคนสังเกตไหม คนที่อายุเยอะไปอะ จะมีปัญหาเสียสมดุลสุขภาพ จะมีปัญหาการเจ็บป่วย จะมีปัญหากระดูกบาง กระดูกพรุน กระดูกเสื่อมเนาะ ทีเนี้ยถ้าเราเข้าใจนะ ว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำให้มันเกิดการสมดุลได้นะวิธีการที่จะทำให้เกิดการสมดุลเนี่ย เราจะต้องเข้าใจว่าเอ้ยเราต้องทำให้ไม่เสียสภาพ คำว่าไม่เสียสภาพคือการไม่ห่างไกลธรรมชาตินะคะ ต้องอยู่กับธรรมชาตินะธรรมชาติเนี่ยคือธรรมชาติ ธรรมชาติคืออะไรธรรมชาติคือ แสง แสงอาทิตย์ธรรมชาติกระตุ้น วิตามินดีตอนนี้บางทีถ้าเราไปกินอะไรเสริมๆมากๆอย่างวิตามินดีที่เขาคุยกันนะว่าเอ้ยกินเสริมเยอะๆวิตามินดีเกินแทนที่จะดีกับมีปัญหาเสียตังค์แล้วมีปัญหาเนาะ กับอีกแบบนึงเราไปกินวิตามินสังเคราะห์กินวิตามินเสริมอ่ะก็มีปัญหาอีก วันนี้เขาเรียกว่าสูงสุดสู่สามัญเนาะ ถ้าเราเข้าใจเรื่องเหล่านี้แล้วเราอ่ะใช้ธรรมชาติเป็นนะคะ เราจะได้รับประโยชน์จากธรรมชาติแล้วเราจะรู้ว่าเออจริงๆเนี่ยน่าจะจั่วหัวว่าเลิกเลิกเลิกหาหมอเลิกไปโรงพยาบาลเนาะถ้าเราเข้าใจ ระบบของธรรมชาติหรือว่าสมดุลธรรมชาติหน้าหนาว <laughs> มันเกี่ยวอะไรกับหน้าหนาวคือจริงๆแล้วทุกคนย้อนกลับไปนึกถึงตอนเด็กไหม ตอนเด็กๆเนี่ยเราหนาวจนต้องมาตากแดดเนาะ แต่จริงๆแล้วการตากแดดเนี่ยมันดีมากเลยนะมันแบบมันมันดีต่อสุขภาพดีต่อร่างกายของเราเนาะ แต่เราไม่รู้ไงเราไม่รู้เราก็กลัวแดดกลัวจะเป็นฝ้าแล้วจริงๆแล้วแดดไม่ได้ทำให้เราเป็นเป็นฝ้าฝ่าเราจะรู้เรื่องราวพวกนี้ทุกคนเราก็โดนโดนหลอกว่าเหมือนโดนหลอกไปเรื่อยๆโดนหลอกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งร่างกายไม่ไหวแล้ว พอร่างกายไม่ไหวคำว่าไม่ไหวคือกินยาจนไม่ไหวแล้ว รักษาแบบทางแพทเทิร์นทางโรงพยาบาลกินยากินยาฆ่าเชื้อ ทำสิ่งต่างๆแล้วพอร่างกายมันเสียสภาพมากๆมากๆมากๆเออมันก็แย่เนาะซึ่งการแย่ของสุขภาพอ่ะกระดูกกระดูกลดลงกระดูกบางกระดูกพรุน ปัญหาหมอนรองกระดูกเสื่อม อันนี้มาจากการเสียสภาพการที่เราไม่ค่อยได้อยู่กับธรรมชาติเนาะเพราะเวลาร่างกายของเราอ่ะมันเครียดมากๆนะทุกคน ซึ่งความเครียดมากๆของสุขภาพเนี่ยมันทำให้เกิดการเสียสมดุลเนาะ เสียเขาเรียกว่าถูกการแย่งอิเล็กตรอนแย่งสารอาหารแย่งออกซิเจนเกิดการมีพิษมีอนุมูลอิสระไปวิ่งชนเซลล์เนาะ จริงๆแล้วพวกเราทุกคนคือสิ่งมีชีวิตเล็กๆเซลล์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 พวกนี้นะคะแต่เราจะทำให้ไม่เสียสภาพเนี่ย เราต้องนึกถึง จุด จุดศูนย์กลางจุดศูนย์กลางคือการทำให้สมดุลเนาะ ซึ่งความสมดุลแบบภาษาชาวบ้าน แบบนี้ นั่งไปก็ตากแดดไปทุกคน หน้าหน้าคนเพิ่งตื่นนอน อ่า นั่งหันหลังให้แดดแล้ว เออ หันหลังให้แดด อ่ะ ซึ่งถ้าเราจะทำให้สมดุลก็คือว่า เรา คือพอดีนี้หันหลังให้แดดนะ สมดุลแบบแบบภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คืออ่ะ คอบ่าไหล่สมดุลใช่ไหม ถ้าสมมุติว่า ใครที่ติดตามเนะนะ ตามเนะแบบ เคยติดตามเนะนะ จะสังเกตว่า ไหล่เนะเนี่ยเมื่อก่อนไม่ตรงเท่านี้นะคะ นี่ตอนนี้ไหล่เนะตรงขึ้นเห็นปะ อันนี้แบบเอาแบบสมดุลแบบแบบ พื้นๆก่อน เห็นภาพ คือคนส่วนใหญ่จะมองภาพภายนอก เขาเรียกอัตลักษณ์ภายนอกก่อนเนาะ ผิวผมทรงสุรูปทรงรูปร่างอะไรเงี้ย แต่จริงๆทุกอย่างมาจากเซลล์ข้างในหมดเลยค่ะ เออ แต่เวลาเราจะทำให้สมดุลเนี่ย ถ้าแบบทำง่ายๆอะ สมดุลของร่างกายคือร่างกายตรง ตรงก็คือว่าอะ คอบ่าไหล่สะโพก คือมันสมดุลอย่างนี้เนาะ อันนี้คือเรามองจากภายนอก หรือถ้าสมดุลเรามองจากภายนอก ผิว ผิวไม่เป็นกระ ไม่เป็นฝ้า ไม่เป็นผื่น ไม่เป็นเม็ด ไม่เป็นปื้ออะไรเราก็มองว่าเออผิวสมดุลเนาะ หรือผม เออผมไม่งอก ผมไม่มีปัญหา ไม่ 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 ไม่ร่วง ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ ผมไม่งอก ไม่ร่วง ไม่มีปัญหา คือเรา เราก็มองจากภายนอกใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วสิ่งภายนอกมันมาจากภายใน พอมันมาจากภายในปุ๊บ เราจะทำอันไหนก่อน มันแปลว่าเราไม่ได้ทำอันไหนก่อนทุกคน เราต้องทำไปพร้อมๆกันเนาะ คือเราต้องทำไปพร้อมๆกัน วันนี้ เราตากแดด ตากแดดแล้วได้อะไร ตากแดดแล้ว เราก็ได้รับพลังงานจากแสง แล้วพอเราจะทำจากภายในด้วย นอกเหนือจากการตากแดด เราก็ต้องกินนะ นอกเหนือจากการกินจากการตากแดด เราก็ต้องทำ ทำ เขาเรียกว่าทำสมดุล ไม่ให้มันเสียสภาพ ไม่ให้มันเสียสมดุล ซึ่งมันจะมีเสาหลัก เสาหลักก็คือหนึ่ง ใจเนี่ยสำคัญมากเลย เวลาใจของเราอะ ใจของเราเสียสมดุลเนาะ ใจที่เสียสมดุลมันจะมีอาการต่างๆที่ไม่ ไม่ควร อาการนั้นก็คือแบบอาการรู้สึก ในด้านไม่ดีนะคะ แต่ถ้าใจของเรารู้สึกเฉยๆ ไม่รู้สึกอะไร เรียนรู้รับรู้แล้วแก้ไขแก้ปัญหาอย่างเงี้ย มันจะถูกการแก้ปัญหาได้ อืม อ่า ปิดไปแล้ว จริงๆเนี่ยตั้งนาฬิกาปลุกไว้เพราะว่าเดี๋ยวพอมันเป็นเวลาที่เนควรจะต้องทำอะไรเรียบร้อยแล้วนะ แต่วันนี้ วันนี้ตื่นสายแล้ววันนี้อากาศแบบเป็นแบบหน้าหนาวจริงๆ แต่ถ้าเข้าไปในร่มมันจะเย็นนะ แต่ แต่นี่มาตากแดดเพื่อให้ได้รับแสงนะคะ แสงเนี่ยเป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนลอง ลองมารู้จักแสง ดูเนาะ แสงอาทิตย์เป็นเหมือนกับนาฬิกาปลุกอะค่ะ มนุษย์เราเนี่ยจะดำรงอยู่ด้วยการที่ แสงคือ จะส่งผลให้เซโรโทนินเนาะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ย เรียกว่ากระตุ้น แล้วกระตุ้นแล้วทำให้ระบบการนอนดีขึ้น เออ ถ้าเราอยากนอนหลับดีอะ ก็เราก็มาตากแดด มันตากแดดอยู่กับแสงแดด ถ้า ถ้าเราไม่ได้อยู่กับแสงแดดโดยตรงเวลาเราเจอแดด เราก็อารมณ์ดีให้แดดเนาะ รักแสงแดด รักธรรมชาติอะไรเงี้ยทุกคน เออ แค่นี้แหละ อ้าว คุณจันหอม ปาลพงศ์ มีแดดหรือคะ ใช่ค่ะ โอ้ยขอบคุณมากเลย นี่ที่นี่มีแดดแล้วนะ แดด แดดแรงมาก แดดจ้ามากเลย ที่จันทบุรีมีแสงแดดแล้ว เนี่ยมานั่งตากลมตากแดด แต่ไม่ ไม่ ไม่มีลมนะคะ ไม่มีลมแต่มีแดดเนาะ ก็เลยรู้สึกดีใจมากทุกคนแบบ แค่มีแดดก็รู้สึกดีใจแล้วอะเห็นนะ บางทีความสุข ความสุขเอาจริงอะความสุขมันเล็กน้อยมากเนาะ แต่ยิ่งใหญ่ ก็คือแค่มีแสงแดดอะสวยไหมอะ ลำพูนไม่มีแดดเลยค่ะ เมื่อวานจันทบุรีอะฝนตกแบบ โอ้ตกละราวกับว่าเป็นหน้าฝนนะคะ แต่จริงๆแล้วเป็นหน้าหนาวเนาะ พฤศจิกาเนี่ย มันจะเป็นแบบฤดูกาลที่ลอยกระทงอากาศเย็น แต่เมื่อวานฝนตกแบบตกตกตกเนี่ยยังคิดว่าเอ๊ะตกลงนี่มัน มันหน้าอะไรกันแน่นะ แต่วันเนี้ยมีแดดแล้ว แล้วทุกคนดูบรรยากาศสิ ดีมากเลยอะ แล้วนี้ก็เอาหน้าเนี่ยมาตากแดด แรงๆ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทาคงทาครีม ปกตินี่เป็นคนไม่ทาครีมกันแดดนะคะ แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้กลัวเรื่องการเป็นฝ้า แต่แค่ คือแดดไม่ได้ทำให้เราเป็นฝ้านะ ทำให้เราหน้าดำเฉย ถ้าเราอยากผิวคล้ำๆเราก็ตากแดดเยอะๆ ผิวเราได้คล้ำๆ <laughs> แต่ถ้าเราอยากขาวเราไม่ต้องตากแดดเยอะ แต่ให้เรารู้จักแสงแดดว่าแสงแดดอะมีประโยชน์มากเนี่ย เวลาได้เจอแดดมันจะแบบทำให้มีการเติบโตทุกคนรู้ไหมต้นไม้อะ ต้นไม้เขาก็จะแบบเหมือน ถ้าไม่มีแสงแดดอะเขาก็จะไม่โตเนาะ แต่เนี่ยเขาจะแทงขึ้นไปหาแสง พวกเราอะอย่ากลัวแสงอะนะคะ แสงอะสำคัญมากเลย แสงแดดนะ แล้วพวกพวกต้นไม้อะก็จะไปหาแสงสิ่งเจริญเติบโตต้องใช้แสงเนาะ ต้องสังเคราะห์แสงพวกพืชพวกเนี้ย แต่อย่างพวกเราก็คือพลังงานเราก็คือแสง เราเป็นเราเป็นแสงสว่างอะทุกคน อย่าลดแสงตัวเอง คำว่าอย่าลดแสงก็คือ เราต้อง activate กระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกของการตื่นตัวตื่นรู้ เบิกบานตรงนี้ทำทุกวัน เราต้องตื่นรู้ทุกวันทุกคน ตื่นรู้ในที่นี้ก็ถ้าเป็น ถ้าพูดในเชิงพุทธศาสนาก็คือเรื่องของการ เอ่อ เขาเรียกว่านิพพานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่บางทีพูดคำนี้มันภาษามันทำให้รู้สึกแบ่งแยกรู้สึกว่าเธอ เหนือกว่ากันอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ถ้าเราพูดเป็นกลางๆก็คือ อ่า เราต้องตื่นรู้ เราต้องตื่นรู้ เราต้องตระหนักรู้ เราต้องรู้เนื้อรู้ตัว เออ เราต้องรับรู้ตามความเป็นจริง ไม่แทรกแซง ไม่ตัดสิน แล้วเราจะรู้ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นดีที่สุด ล้วนดีสุด วันไหนไม่มีแดด ถามว่าดีไหม ก็คือมันก็ดีนะ ตอนนั้นน่ะ ดีก็คือใจมันต้องดีอะเนาะ แต่ถ้ามีแดดมันก็ดีก็มีแดดด้วย แล้วใจเราก็ดีด้วย แต่ถ้ามันไม่มีเมื่อก่อนชีวิตเนี้ยมีความสุข เพราะว่าเนี้ย ยึดหลักอะไรทุกคนรู้ไหม ยึดหลัก เรียกว่าพอเพียงนะ พอเพียงก็คือว่าหาจุดที่ ที่มันดีอะ แม้ว่ามันจะไม่มีอะไรที่ว่า ในสายตาคนอื่นอาจจะมองว่ามันไม่ดี แต่ว่าเราหาจุดที่มันดี อะไรที่มันดีอยู่แล้ว เราก็ทำให้มันรู้ขอบคุณมันอะ รู้สึกดี แต่ถ้ามันดีได้อีก เราก็โอเค <laughs> เออ แต่ถ้ามันไม่มี ไม่มีดีก็หาจุดที่ดี หาจุดที่ดี มองไปเห็นมะละกอ ทุกคนเห็นมะละกอด้านหลังไหม นี่บ้านข้างๆเนาะ เขากินไม่ทันอะ เมื่อก่อนเนี้ยปลูกมะละกอแล้วแบบคุณอาปลูกอะ กินไม่ทันต้องแจกชาวบ้าน มะละกอสุกเนี่ย วันไหนว่าจะเอาเม็ดเขามากินนะ เม็ด เม็ดที่ในมะละกอสุกนะ เอามาทุบหนึ่งช้อนชา แล้วก็กินปนกับน้ำผักปั่น ฆ่าพยาธิ ฆ่าพยาธิแบบธรรมชาติ แต่ตอนนี้เนี่ยกินยาถ่ายพยาธิของไอเวอร์แมกตินนะ ที่เขากำ ที่เขาแบบ anti anti กันอะ พวกหมอ แผนปัจจุบันเขาจะ anti หรือว่าพวก เอ่อ พวกที่แบบรู้แบบท่องท่องมาเขาจะ anti ทุกคนเนี่ย <laughs> นี่ลูกหม่อน พามาดูลูกหม่อน คือจะบอกงี้ เดี๋ยวนี้ข้อมูลองค์ความรู้อะ บางองค์ความรู้ว่ามีประโยชน์มากเลย แต่ถูกปิดกั้นนะ ถูกแอนตี้ ถูกไม่ให้คนรู้ อ่ะ เหมือน เหมือนเรื่องของพูดแล้ว เรื่องวัคซีนเนี่ยนะ บางคนไม่รู้ก็จะแบบ อุ้ยต้องไปฉีดนะ ต้องอยู่ตามแพทเทิร์น ต้องไปโรงพยาบาล ต้องไปหาหมอ ต้องไปหาคนนู้น ต้องไปหาคนนี้ ต้องไปหาคนนั้น ต้อง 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 มันก็ไม่เกิดกระบวนการในการเรียนรู้ ทุกคนสังเกตไหม เดี๋ยวนี้โลกมันปฏิวัติเนาะ ทุกทุกองค์กรปฏิวัติหมดเลยเหมือนเหมือน พระอย่างเงี้ย พระเราก็จะถูกเปิดเผยว่าเอ้ยพระไม่ได้ปฏิบัติธรรมเนาะ พระมีการ เขาเรียกว่าทำสิ่งที่ผิด ของการเป็นพระ ใครโทรมาเอาคุณแม่คุณแม่โทรมาเดี๋ยวรับสายคุณแม่หน่อยทุกคน อ่า แต่นางจะอยู่คนเดียว ฮัลโหล จ้า อ่าจ้าจ้าจ้า จ้า จ้า คุณแม่โทรมาอ่ะ คน โอเคนะเนี่ยให้รับรู้ไว้ว่ามีแสงแล้วแล้วอย่าลืมทุกคนอย่าลดแสงตัวเองนะแสงสว่างในตัวเราก็คือการ เบิกบานตระหนักรู้ รับรู้รู้เนื้อรู้ตัวว่าเรามาแค่ชั่วคราว เออเรามีพาสปอร์ตที่แบบ มีวันที่จะหมดเวลานะแล้วเราก็ ที่พูดอย่างเงี้ยเพื่อจะให้เราใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่าเสียเวลาไปทุกข์อย่าเสียเวลาไปกลุ้มไปเครียดเพราะเวลามันมีน้อยเวลาของเราคือทำประโยชน์ให้เกิดกับโลกใบนี้อย่างน้อยก็จุด ตะเกียงจุดแสงในตัวเองและไม่ต้องลดแสงแบ่งปันให้คนอื่นรอบข้างเป็นความสว่างอะไม่ใช่ความมืดนะทุกคนเอ๊ะแสงแดด แผดเผา อากาศดี เดี๋ยวโชว์แสงอีกรอบนึงนี่ดูสิท้องฟ้าแจ่มใสมากเลย